สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาพบกับผมอีกกับนรุตเกมเมอร์นั่นเองนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมก็ ช่วงนี้ก็มีติดสอบบ้างนะครับ มีติดงานบ้างนะครับผมก็ นะครับ ก็ไม่ค่อยว่างนะก็ช่วงนี้ปิดเทอมแล้วนะก็ พอมีเวลาว่างมาทำนะก็วันนี้นะครับมาพบกับเกมกันดั้มนั่นเองนะครับผมกับ SDGO วันนี้ก็มาพบกับ mission ใหม่กับกันดั้ม OO นั่นเองนะครับผมก็ mission ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็พบกับ สีสหายนะครับของ c a r i n Bowling นะครับผมก็ ในเรื่องกันดั้ม OO นั่นเองนะครับผมก็ ไปดูกันเลย ทำไมเนี่ยช้าจังวะ <laughs> ช้ารอบนี้ช้ามาแล้วมาแล้ว ลุยลุยลุย นะครับเอ็กเซียมานะ โอ้อันนี้เราก็ช่วย เอ็กเซียสู้นะครับ ยิงสาดเข้าไป สาดเข้าไป ขึ้นมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้ขึ้น ตายไปไม่ตายด้วยเฮ้ย ตายไป ลงมาช่วยเพื่อนนะโอเค อันนี้ก็ไดนาเมสครับก็เป็นภารกิจแบบช่วยไปนะครับผม ยิงสอยระยะไกล มามีตัวไหนอีกไหม โอเคสอยไป สอยไป เอ้ยเฮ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 ้ย สอยไป ซูมอะไรไม่เห็นเลย สองไปโอเค เราก็ไปด่านต่อไปกันเลย อันนี้ก็เจอกับคิริออสนะครับผม ถล่มฐานนะ ของพวกไททันนะโอ้เฮ้ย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 โอ้โห เอากระทืบอย่างนี้กระทืบเจอไว้ กระทืบอย่างนี้เหรอ ไม่ไหวนะไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวจะเคลียร์นะ ไม่ไหวนะ เข้าไป ไอ้เหี้ย ซอยไว้ไอ้เหี้ยพลาดโอ้โหพลาดได้ไงวะ ไม่น่าพลาดเลยโอ้ อันนี้ก็เจอเวอร์ชิลนะครับไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเราก็ผ่านนะ เจอกับเวอร์ชิลนะโอเค ยิงเรือนะเขาว่ายิงเรือนะ ก็มีภารกิจยิงเรือไว้นะ ปิ้ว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  ปิ้วปิ้ว เอ้ย โดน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  ยิงไว้ ยิง ยิงเลย โอ้โหได้ติดรอบแล้วนะ ยิงเข้าไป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  ผ่านแล้วครับผ่านแล้วรอแล้ววะ สอย ลอยลอยซะมีตัวไหนไหม ข้างหลัง ร้อยร้อยโอเค ขึ้นสู่เหนือน้ำ ก็เจอบอสแล้วนะครับผม ถือมีดสั้นมาด้วยนะครับโอ้โหท่าทางเก่งฮะ บินมาแล้ว ไหนวะ อ๋ออยู่โน่นนะ หลับไป